ผมบอกตรงๆนะอย่าเลี้ยงเลยมันเสียเวลาคุณต้องศึกษาก่อนถ้าคุณศึกษาวิธีการว่าคุณจะเอาหมาให้อยู่คุมหมาให้เป็นถ้าคุณศึกษาเรื่องนี้มาแล้วคุณมาซื้อสุนัขนะคุณจะได้หมาดีเลย
พี่ครับแล้วอย่างนี้สุนัขพันธุ์ใหญ่เนี่ยดุไหมครับพี่
อย่างแรกเลยสายพันธุ์ชื่อสายพันธุ์หนึ่งชื่อเนี่ยมันมีทั้งดุไม่ดุดีไม่ดีแล้วก็หลักๆเลยหมามันเหมือนผ้าขาวนะครับมันเหมือนผ้าขาวอย่างเงี้ยเราซื้อไปตอนเด็กเราเลี้ยงเขายังไงปัญหาของสุนัขดุไม่ดุเนี่ยสุนัขใหญ่เนี่ยยังไงถ้ามันเกิดกัดหรืออะไรเนี่ยมันแรงอยู่แล้วเพราะตัวมันใหญ่แต่ถ้าเจ้าของเนี่ยต้องศึกษาก่อนต้องหาความรู้ให้ตัวเองก่อนที่จะเลี้ยงหมาสักตัวนะครับผมถามกลับคนบอกว่าสุนัขดุคนที่จะเลี้ยงหมาถ้าคุณไม่ศึกษาคุณอย่ามาเลี้ยงเลยเสียเวลาผมบอกตรงๆนะอย่าเลี้ยงเลยมันเสียเวลาคุณต้องศึกษาก่อนถ้าคุณศึกษาวิธีการว่าคุณจะเอาหมาให้อยู่คุมหมาให้เป็นถ้าคุณศึกษาเรื่องนี้มาแล้วคุณมาซื้อสุนัขนะคุณจะได้หมาดีเลยเพราะว่าคุณดีคุณดีสำหรับมันละแต่ถ้าคุณไม่ได้ศึกษาเลยมีแต่เงินแล้วมาซื้อหมาเนี่ยหมาดีให้ตายคุณก็เลี้ยงให้เสียได้นะครับแต่อย่างอย่างอย่างที่ร้านที่ฟาร์มเนี่ยเราเน้นสายพันธุ์ส่วนมากเราจะไม่เอาหมาดุมาทำเพราะเราจะใช้หมาที่เป็นสายประกวดเพราะหมาที่ประกวดได้มันต้องนิ่งระดับหนึ่งนะครับถ้าหมาดุเราเราไม่เอามาทำพันธุ์แต่เราจะบอกลูกค้าก่อนว่าคุณเอาไปคุณต้องเลี้ยงให้เขาเป็นสุนัขนะไม่ใช่เลี้ยงให้เขาเป็นลูกนะครับปัญหาของคนที่เลี้ยงหมาแล้วดุเนี่ยคือเลี้ยงจนหมามันนึกว่ามันเป็นลูกนึกว่ามันเป็นคนอย่างที่ว่าหมาไทยดึงชามข้าวแล้วโดดกัดเนี่ยก็เหมือนกันคือหมามันนึกว่ามันเป็นเจ้าเจ้าถิ่นมันไม่นึกว่ามันเป็นหมา นะครับเลี้ยงให้เขาเป็นสุนัขถ้าเราอยู่อ่าเหมือนเหมือนระดับขั้นนะครับเราเราเราอยู่บนหมามันต้องอยู่ล่างเราสั่งอะไรหมาต้องทำตามไม่ใช่หมาแม่งมาสั่งคนน่ะถ้าคุณเป็นคนแล้วให้หมาสั่งเนี่ยคุณอย่าเลี้ยงหมาเด็ดขาดนะเพราะว่ามันจะมีปัญหาแบบที่มีมีกันเนี่ยคือหมาจะมีไปสร้างปัญหาให้เพื่อนบ้านสร้างปัญหาให้บ้านเราเองนะครับมันอยู่ที่เจ้าของศึกษาตัวเองก่อนที่จะเลี้ยงนะครับอย่าไปถามอย่าไปหาว่าหมาดุถ้าคุณรู้ว่าหมาสายพันธุ์นี้มันดุถ้าคุณไม่พร้อมอย่าเลี้ยงนะครับคุณศึกษาหมาก่อนแนะนำประมาณนี้นะครับร้าน Potter Pet Shop นะครับ จตุจักรพลาซ่าล็อก เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับแล้วก็เบอร์โทรตามนี้นะครับมาเที่ยวที่ร้านดูแล้วจะรู้ว่าหมาใหญ่หมาหายากเป็นยังไงนะครับจตุจักรพลาซ่าเป็นแหล่งสัตว์เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับลองมาดูที่จตุจักรพลาซ่านะครับไม่ได้เป็นแค่สุนัขนะครับสัตว์หลายอย่างในนี้เยอะมากอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงเยอะมากนะครับมาชมนะครับ